วันพระใหญ่ขึ้น15ค่ำเดือน7คือวันพระจันทร์เต็มดวงสว่างไสวที่สุดในรอบเดือน และยังเป็นช่วงก่อนเข้าพรรษา ถือว่าเป็นเวลาสำคัญในการเตรียมจิตใจให้บริสุทธิ์ พลังของวันพระใหญ่วันนี้ เป็นวันแห่งการสะสางใจให้เบาสบาย เหมาะกับการขอขมาสิ่งที่เคยผิดพลาด เหมาะกับการตั้งจิตอธิษฐานขอโชคขอลาภขอทางออก ถือว่าเป็นวันเปิดพลังจักรวาลที่จิตของเราสามารถเชื่อมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ง่ายที่สุด วิธีอธิษฐานขอโชคในวันพระใหญ่ จุดธูป9ดอก แล้วตั้งจิตสงบ กล่าวคำต่อไปนี้ ข้าพเจ้าขอกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สถิตอยู่ทั่วสากลจักรวาล และในจักรวาลภายในของข้าพเจ้า หากวันนี้เป็นวันแห่งบุญและโอกาส ขอให้ข้าพเจ้าเปิดรับแสงแห่งปัญญา รับโชคลาภตามบุญที่เคยสร้างมา หากมีเจ้ากรรมนายเวรใด ขอได้โปรดอโหสิ ขอให้ข้าพเจ้าได้เบิกทางชีวิตใหม่ จงมีโชคดี มีลาภ มีช่องทางแห่งความสำเร็จ ด้วยบุญ ด้วยเมตตา ด้วยศรัทธาในวันนี้เทอญ คืนนี้พระจันทร์สว่าง แต่ใจเราต้องสว่างยิ่งกว่า ปล่อยเรื่องเก่า รับพลังใหม่ ตั้งใจดี แล้วโชคจะมา ขอให้ค่ำคืนนี้นำพาความสำเร็จมาสู่ผู้ที่ศรัทธา